แนมเห็ดขม จะมางามเห็น โอ้ย นี่ นั่น นี่อีก นั่น นี่อีก นั่นนะ ตั้งตะงาอยู่นั่น อู้ งามงามงาม โอ้ นี่ เบย โอ้ นี่ ลม ลมฟุบลมฟาบ อืม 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 นี่ อืม เออ ตาย อ่ะ อืม โอ้ งามงาม นะ อุ้ย อ่อนซอนเด้ อ่อนซอนเด้ อืม อืม ดอกกำลังงาม แนม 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 อี เก็บ เก็บ อุ้ย ตาย เห็ดขม เห็ดขม เออ ยี่ฮีละ เก็บเห็ดขมอยู่ แป๊บนึง เดี๋ยวออกไป เห็ดขม เห็ดขม เออ หมดหรือยัง โอ้ย นี่ กองไว้ เออ เออ เก็บ ไปสะ มีดอยู่ไสล่ะบัดนี้ ไปถิ่มมีดไว้ไสล่ะ อืม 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 ทิ้งมีดไว้ไหนล่ะ เห็นมีดบ่พี่น้อง อ๋อ อยู่นี่เอง โอ้ เก็บ อืม นี่